เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เราจะขายของแบบเนี้ย นะโปรโมทสินค้าแบบเนี้ย พระอาจารย์มองเห็นจุดจบเลยอะนะมองเห็นจุดจบเลย นะ แล้วคุณจะบอกเอาแค่ว่าใครซื้อคุณก็ขาย เฮ้ยอันนี้พูดตรงๆนะ คนที่ซื้อของคุณมีแต่ FC ไม่ใช่โจร ไม่ใช่ตำรวจ คุณต้องดูดีๆว่าคนที่ซื้อของคุณคือ FC ไม่ใช่โจรไม่ใช่ตำรวจ และเมื่อไหร่ที่คุณไม่เอา FC เมื่อนั้นคือเจ๊ง และ FC หลายคนไม่เอาน้อง FC หลายคนที่อยู่เบื้องหลังคุณน่ะที่เขาช่วยเหลือมาตลอดเนี่ยเขาไม่เอาน้องของคุณก็มีเยอะ นะ
ตำรวจดูอยู่เปล่าเนี่ย ตำรวจดูอยู่เปล่าเนี่ย
น้ำตาตกในเลย น้ำตาตกในเลย
คราวนี้ไปดูเรื่องอะไรไปดูเรื่องว่า ป้าจะเอาน้องไหมหรืออะไรยังไงนะคราวนี้ก็เห็นว่ามีการโต้กันไปโต้กันมานะแล้วก็เห็นป้าออกมาพูดเมื่อคืนว่าคนที่รักลุงคนที่อยากจะช่วยลุง นะคนที่อยากช่วยลุงก็ขายหมดอะนะ โจรมาป้าก็ขาย ตำรวจมาป้าก็ขายนะ คือ การตลาด ที่กำลังวางแผนอยู่เนี่ย นะ เอาง่ายๆนะถ้าสมมุติว่า เราจะขายอะไรสักอย่างแล้วเอาคนที่ด่าหยาบคายนะมาเป็นพรีเซนเตอร์หรือมาเป็นตัวแทนการขายหรือมาโฆษณาในช่องนั้น ในความรู้สึกของพระอาจารย์ว่ามันดูเสื่อมนะ มันดูทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นไม่น่าใช้เลย ใช้แล้วเกิดว่าทาหน้าไป <laughs> แล้วปากแสนแหลนขึ้นมาทำไง <laughs> นะสมมติว่าใช้ไป ทาครีมไปยังไม่เท่าไหร่นะ จากปากที่เป็นคนพูดจาหวานเป็นคนพูดจาไพเราะนะอาจจะออกมาในลักษณะนั้นเลยก็ได้นะ <laughs> เกิดว่าโอทาครีมเข้าไปปุ๊บนะ <laughs> ทาเข้าไปแล้วทา อะไรบ้างอ่ะที่เขาใช้กันหรือว่า กินกาแฟเข้าไป แล้วปรากฏว่าออกอาการแสนแหลนขึ้นมาทำไงอ่ะ <laughs> นะออกอาการแสนแหลนขึ้นมาทำไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์จะขายได้ นะต้องไม่ใช่แบบนี้ นะ <coughs> ผลิตภัณฑ์จะต้องไม่ เขาจ้างดาราแพงๆสวยๆงามๆหล่อๆมาถือกล่องเฉยๆเนี่ย นะ รู้ไหมว่าค่าตัวเขาเท่าไหร่ นั่นคือคนที่รักผลิตภัณฑ์ นั่นคือคนที่รักผลิตภัณฑ์ของตัวเองรักบริษัทของตัวเองจะไม่แบบโอ้อันนี้เหมือนโชห่วยเลยอ่ะเหมือนยังไงอ่ะเหมือนตลาดนัดน่ะตลาดนัดก็ไม่ใช่ตลาดนัดในอำเภอนะตลาดนัดชนบท นะอันนี้เป็นลักษณะเหมือนขายอยู่กลางตลาดนัดชนบทเลย นะเพราะว่าใช้คำพูดคำจาก่อนที่จะขายนะใช้คำหยาบคายด่าไปได้หมดเลยอ่ะนะจนแบบไอเราเป็นผู้ชายเนี่ย เราเข้าไปฟังดูว่าการพรีเซนเตอร์สินค้าเนี่ย การที่เอามี background เป็นผลิตภัณฑ์ อันนั้นก็ไม่ต่างจากพรีเซนเตอร์นะ ไม่ต่างจากการกำลังโฆษณาขายของนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เราจะขายของแบบเนี้ย นะโปรโมทสินค้าแบบเนี้ย พระอาจารย์มองเห็นจุดจบเลยอะนะมองเห็นจุดจบเลย นะ แล้วคุณจะบอกเอาแค่ว่าใครซื้อคุณก็ขาย เฮ้ยอันนี้พูดตรงๆนะ คนที่ซื้อของคุณมีแต่ FC ไม่ใช่โจร ไม่ใช่ตำรวจ คุณต้องดูดีๆว่าคนที่ซื้อของคุณคือ FC ไม่ใช่โจรไม่ใช่ตำรวจ และเมื่อไหร่ที่คุณไม่เอา FC เมื่อนั้นคือเจ๊ง และ FC หลายคนไม่เอาน้อง FC หลายคนที่อยู่เบื้องหลังคุณน่ะที่เขาช่วยเหลือมาตลอดเนี่ยเขาไม่เอาน้องของคุณก็มีเยอะ นะตอนนี้ มันเหมือนกับ คุณจะไม่เอา FC <laughs> คุณจะไม่เอา FC ในบางส่วนแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> คำว่า ลุงมีค่าใช้จ่าย พระอาจารย์ก็ได้ยินคำนี้มานานเลยนะ นานนานนานตั้งแต่เริ่มต้น จนปัจจุบันเนี้ย ก็ยังมีคำว่าลุงมีค่าใช้จ่ายเยอะ นะ โดยที่ค่าใช้จ่ายเยอะเนี่ย คุณพูดโดยรวมอ่ะ จ่ายอะไรบ้างอ่ะ นะแล้ว FC ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของคุณ เสมอมาตลอดมา โดยที่ไม่รู้ว่าเวลาช่วยคุณไปแล้วอ่ะคุณเอาเงินไปทำอะไร เพราะค่าใช้จ่ายตรงนั้นเยอะ นะ เลยไม่รู้ว่าคุณเอาเงินไปทำอะไร นะคุณเอาเงินไปทำคดีความเหรอ หรือว่าคุณเอาเงินไปสร้างแล้วรื้อสร้างแล้วรื้อ คือการสร้างเหมือนไม่มีเป้าหมาย นะร้านกาแฟก็ย้ายแล้วย้ายอีก <laughs> สรุปแล้วร้านกาแฟเป็นจุดขายบายสี อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคำว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย มันเป็นคำโดยรวม โดยไม่ระบุว่า ค่าทนายหรือค่าอะไร ถ้าค่าทนายเนี่ยค่าทนายเท่าไหร่ FC ก็จะได้รู้ไงว่ามันมีเป้าหมายแบบนี้แบบนี้อ๋อเนี่ยลุงยังมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายค่าทนายอีก 500,000 อย่างเงี้ย แล้วมันขาดเท่าไหร่อย่างเงี้ย อันนี้คือคนที่จะซื่อสัตย์และซื่อตรงต่อ FC ของตัวเองเขาจะบอกได้ไงเขาจะบอกได้อ๋อเนี่ยยังมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องได้จ่ายทนายอีกแต่ค่าใช้จ่ายทนายเนี่ย บางคดีนะเขาจะเหมารวมเลยนะจาก ชั้นต้นถึงฎีกาเลยเหมารวมเลย นะอาจจะมีต่อไปก็อาจจะมีค่าน้ำชากาแฟเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายจะใช้เยอะในช่วงต้นๆเท่านั้น นะศาลชั้นต้นเท่านั้นที่มีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่นะต่อไปจะเป็นอุทธรณ์หรือจะเป็นฎีกาแล้ว FC รู้ไหมว่าเขาจ้างแบบไหนอ่ะ FC รู้ไหมว่าป้าจ้างแบบเหมารวมหรือว่าจ้างเป็นล็อต <laughs> จ้างเป็นล็อตนะขนาดเป็นล็อตก็ได้ยินว่าผ่อนได้ด้วยไม่ใช่เหรอ นะสมัยไหนนะสมัยที่ พี่มานาบอกพี่มานาที่บอกว่า ทนายผ่อนได้ นะทนายผ่อนได้ แต่ผ่อนได้ก็เห็นลุงพูดตอนนั้นนะว่า10,000อ่ะช่วง 10,000อ่ะนะ อันนั้นของพี่มานาลุงยังบอกได้เลยว่าต้องจ่ายค่าทนาย100,000แต่ค่าทนายของลุงเนี่ย มันไม่รู้จุดจบเลยอ่ะนะไม่รู้จุดจบเลยว่า เขามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเนี่ย ถ้าไม่มี เป็นรายลักษณ์อักษรหรือว่าไม่มี ข้อจำกัดเนี่ยมันก็เหมือนคนไม่รู้จักพอนะ ค่างวดรถ ค่างวดนั้นงวดนี้นะ ถ้าเป็นพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ว่างวดรถเนี่ยน่าจะหมดตั้งนานแล้วนะคงไม่มาผ่อนหรอกเพราะว่าFC พร้อมช่วยอยู่แล้วไง FC ก็อ๋อเนี่ยตอนนี้เหลืองวดรถอยู่แสนกว่าเงี้ยพระอาจารย์ว่าเงินแสนกว่าจิ๊บจ้อย สติกเกอร์3 วันโปะงวดรถได้เลย แต่ทำไมงวดรถยังเหลือ นะค่าใช้จ่ายก็ยังมีอยู่ตลอดเวลานะแล้วจะมาบอกว่า ลุงต้องได้ใช้ค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้น FC คนไหนนะที่จะมาช่วยซื้อของหรือว่าตำรวจจะมาช่วยซื้อของโจรจะมาช่วยซื้อของนะป้าขายหมด นะป้าขายหมดถ้าเป็นแบบนี้นะ <coughs> จะว่ายังไงดีนะก็ไม่ได้ว่านะอันนี้ เป็นเรื่องของชาวบ้านแต่ก็เสือกมาตั้งนานแล้วคุณโยมนุนะพระอาจารย์นี่เป็นสายเสือกนะเสือกมาตั้งนานแล้วนะ <coughs> คุณโยมนุเพิ่งเข้ามาดูเหรอเพิ่งเห็นเหรอนะคือถ้าคุณโยมนุคิดว่าค่าใช้จ่ายเขาเยอะก็โอนได้นะคือพระอาจารย์มาพูดเนี่ยไม่ได้มาห้ามคุณโยมนุนะว่า โยมนุจะโอนอีกหรือไม่นะถ้าคุณโยมนุยังมีความพึงพอใจที่จะโอนก็ ตามสบาย ถ้ายังคิดว่าเขาไม่พอจะขายบ้านขายรถขายที่ดินเอาไปซื้อช่วยเขาก็ไม่ได้ว่ากันนะตรงนี้คือตอนนี้เขาต้องการขายอยู่แล้วไงนะเขาต้องการขายอยู่แล้วไงแต่ว่าคือการตลาดเนี่ยพระอาจารย์มองว่า ถ้าทำแบบนี้นะคือคนไม่รักบริษัทของตัวเองนะคือคุณจะเอาคนแบบไหนไปขายก็ได้ นะไปพรีเซนเตอร์ก็ได้ คือมันเหมือนกับเป็นคนที่ไม่รักกิจการของตัวเองไม่ต้องการความเติบโตในการพัฒนา บริหาร ในธุรกิจของตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งเพราะอะไรคุณถึงไม่คิดแบบนั้นเพราะคุณคิดว่าพูดยังไงคนก็ซื้อ คุณเห็นว่า FC เนี่ยพร้อมที่จะเปรย์พร้อมที่จะช่วยคุณได้ทุกเมื่อ เวลาที่คุณเดือดร้อนคุณก็จะออกมาบอกว่าค่าใช้จ่ายเยอะ คุณคิดอยู่แค่นี้ นะ คุณยังไม่เห็น เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ก่อนนี้ก็เคยได้ยินนะแบบว่า หลังการขายอ่ะนะหลังการขายใครเอาไปใช้ดีบ้างไม่ดีบ้างมีผลตอบรับแบบไหน นะอันนี้ไม่เคยเห็นออกมาเลย ว่าใครกินกาแฟเข้าไปแล้วใครใช้ครีมเข้าไปแล้ว มีผลตอบรับออกมาแบบไหน นะเห็นแต่บอกเอาแจกอันนี้ก็แจก50ก้อนเดี๋ยวก็จะไปแจกอีกแล้วนะไปแจกโรงพยาบาล <laughs> ได้ยินแว่วๆว่าจะเอาไปแจกโรงพยาบาลนะพระอาจารย์ว่ามองว่าโรงพยาบาลนี้มันจะเป็นจุดที่ เขามีสุขอนามัยที่ดี นะมีผู้ป่วยที่จะต้องฆ่าเชื้ออยู่ตลอดนะคือมันจะต้องได้ฆ่าเชื้ออยู่ตลอดนะ <coughs> เพื่อกันเชื้อโรค นะถ้าจะไปโรงพยาบาลเนี่ยไอ้จุดที่น่าจะไปเนี่ย คน เขาเรียกว่านักโทษก็เยอะนะ นักโทษที่ต้องการสบู่นี่ก็เยอะนะเอาไปแจกตามคุกก็ได้อันนั้น คุกหนึ่งเนี่ยมีจำนวนประชากรเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ <coughs> คืออันนี้ไม่ได้มา ไม่ได้มาบูลลี่นะแต่ว่าลองคิดดูว่า จะเอาไปแจกตามโรงพยาบาลสรุปแล้วว่าอันนี้เป็นของแจกของแถมใช่ไหม ผลิตภัณฑ์เนี่ย นะเป็นได้แค่ของแจกของแถมใช่ไหม นะสร้างอะไรขึ้นมาก็มีแต่แจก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 อย่างเดียวเลยนะสงสัยลุงนี่จะเป็นผู้ว่าหรือว่าเป็นสสต่อไปในอนาคตแน่นอนเริ่มแจกไว้แล้ว <laughs> นะค่าใช้จ่ายของเมียนะอ๋อเมียชอบช้อปปิ้งว่างั้น คือคำว่าค่าใช้จ่ายเยอะเนี่ย มันเป็นคำรวมๆแล้วก็เป็นคำของคำว่าเหมือนไม่รู้จักพอ ในความคิดของพระอาจารย์นะ อันนี้จะเอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้ว่าสิ่งที่พระอาจารย์พูดออกมาเนี่ยมันจริงไหม นะมันจริงไหมถ้าเราจะไม่เอา FC คือขายไม่ได้เลย ของเนี่ยจะขายไม่ออกเลยเพราะคุณไม่มีการโปรโมทโฆษณาแต่อย่างใด นะคุณไม่ได้โปรโมทโฆษณาและคุณไม่ได้ทำเหมือนคนที่อยากจะ ให้บริษัทของตัวเองยืนยงต่อไปคุณบอกได้แค่ว่า <coughs> ถ้าขายไม่ได้ก็ปิดบริษัท นะคุณพูดแค่นี้ คุณพูดเมื่อวานนี้คำนี้พระอาจารย์ก็เลยเอ้า คืออย่างน้อยๆเราก็เป็นตัวตั้งตัวตีตั้งแต่เริ่มต้นไงพระอาจารย์ก็เลยมองว่าเนี่ยนี่เห็นไหมเขาไม่เห็นคุณค่าเลย เขาไม่เห็นคุณค่าของบริษัทที่เลี้ยงครอบครัวเขามาจนปัจจุบันนี้ นะเขาไม่เห็นคุณค่าถ้าเขาเห็นคุณค่าเขาจะไม่พูดแบบนี้ นะ <coughs> FC มันลดลงเรื่อยๆนะมันไม่ได้เพิ่มขึ้น นะแต่ก่อนนี้ช่องที่ปลิวไปมีผู้ติดตามอยู่ 300,000 เกือบ 400,000 ซับ ช่องใหม่แค่ 40,000 50,000 ซับ เพราะฉะนั้นเนี่ย FC ที่เขาตาสว่างเขาก็ถอยออกไปเยอะนะเพราะฉะนั้นจะไปขายให้กับกลุ่มคน หลากหลายโดยที่โอเคขายไม่ผิดหรอกแต่การพรีเซนเตอร์เนี่ย นะมันต้องรัดกุมกว่านี้หน่อยไม่ใช่ว่าโอ้โหก่อนจะขายของนี่ด่าหยาบคายทะลุทะลวงไปหมดเลย ของชิ้นนั้น คือคุณต้องดูว่าลูกค้าที่อยู่นอกเหนือจากคำว่า YouTube เนี่ย นะในโซเชียลเนี่ย มันมีหลากหลายกลุ่มไง นะถ้าเขามาเห็นเอา อ๋อ ป้ายโฆษณานี่อยู่ด้านหลังอะ แต่ว่าไอ้คนที่กำลังขายของให้อยู่นี่ด่าไฟแลบเลยอะนะประมาณว่าพูดออกมาเนี่ย ไม่มีอะไรเหลือแล้วอะนะ นั่นคือการโปรโมทสินค้าของคุณที่จะเจริญเติบโตนะ <coughs> มันดูแล้วมันก็เลยมองเห็นว่า สรุปแล้ว FC ยังดูไม่ออกเหรอ ว่าเขารักบริษัทเขาไหมแล้วพวกคุณเป็นใครจะไปรักแทนเขาอะนะ สรุปแล้วเขามีค่าใช้จ่ายที่เพียงพออยู่เท่าไหร่ พวกคุณรู้ไหม หรือพวกคุณเนี่ยจะต้องได้ซื้ออยู่ตลอดเวลาบางคนไม่เคยใช้ครีมบางคนไม่เคยกินกาแฟแต่ต้องซื้อเพราะรักเพราะเมตตาและสงสารไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ได้ยินบอกว่าค่าใช้จ่ายสูงยังมีค่าใช้จ่ายอีกเยอะเกิดนึกสงสารขึ้นมาทันที นะ นึกสงสารขึ้นมาทันทีแล้วก็ซื้อไม่ใช้ก็เอาไปแจกนะเอาไปแจกคนโน้นเอาไปแจกคนนี้นะนั่นมันทำให้เห็นว่าคุณภาพ นะคุณภาพของเจ้าของ นะผู้บริหารหนึ่งคุณภาพของผู้บริหารสองเป็นคุณภาพของพนักงานขาย นะ แล้ว เมื่อผู้บริหารมีคุณภาพอยู่ ประมาณเนี้ย คนขายมีคุณภาพอยู่ประมาณเนี้ย และไอ้ของที่มันอยู่ในกล่องนะ มันจะมีคุณภาพไหมอะนะมันจะมีคุณภาพไหมบางคนเขาก็เห็นคือเขาไม่ได้มาติดตาม YouTube ไงนะเพราะฉะนั้นการที่ การตลาดของเรามันจะเติบโตได้มันต้องกว้างมันต้องไปทุกชนชั้นนะมันต้องไปทุกที่เลย นะคนทุกคนสามารถใช้ได้หมดเพราะฉะนั้นการที่จะโปรโมทสินค้าไม่จำเป็นจะต้องอย่าอยู่ใน YouTube อย่างเดียวยิง ad บ้างก็ได้ลงทุนหน่อยนะเห็นไหมรู้จักคำว่ายิง ad ไหมนะยิง ad เนี่ยลงทุนหน่อยนะแล้วก็หาคนสวยๆหล่อๆนะเอามาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย นะลงทุนสัก 400,000 500,000 เนี่ยอุ้ยบูมได้ถ้าผลิตภัณฑ์ดีจริง แต่อันนี้คุณอาจจะผลิตภัณฑ์ดีแต่การกระทำของคุณเนี่ยมันทำร้ายผลิตภัณฑ์ตัวเองและมันกำลังทำร้ายบริษัทของตัวเองและที่สำคัญคุณกำลังดูถูก FC ของตัวเองที่จะพูดยังไงเขาก็ช่วย นะเพราะฉะนั้นคนที่ได้อะไรมาง่ายๆมันมักจะไม่เห็นคุณค่าหรอกนะไม่เหมือนคนที่เขาลำบากตากตำนะขนาดเขาเป็นเจ้าของบริษัทเขายังส่งลูกเขาไปอยู่ในชั้นล่างก่อนเลยนะไปอยู่ฝ่ายประกอบฝ่ายผลิตนะเห็นไหมเจ้าสัวรวยๆอ่ะ เจ้าสัวรวยๆเขาเอาลูกเขาเนี่ยไปทำงานจากจุดที่เรียกว่าลำบากเลยอ่ะนะไม่ใช่ว่าโอ้ยมาเอาต่อพ่อต่อแม่แล้วคือถ้าบริหารแบบไม่รู้จัก นะไม่รู้จักจุดนั้นจุดนี้เป็นยังไงนะผู้บริหารรายนั้นเจ๊ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ <coughs> เจ้าสัวใหญ่ๆจะให้ลูกของตัวเองนี่ไปเป็นนะทำงานอยู่ฝ่ายประกอบบ้างอยู่ฝ่าย วิศวกรรมพลังงานบ้างคือไปเรียนรู้ทุกอย่าง นะ แล้วเขาจะเห็นว่าพ่อเขากว่าจะมีวันนี้ขึ้นมาได้ พ่อเขาลำบากแค่ไหน นะพ่อเขาต้องเรียนรู้อะไรบ้าง แล้วการบริหารของลูกที่จะบริหารต่อจากพ่อจากแม่เขาจะเห็นอะไรหลายๆอย่าง อันนี้เขาเรียกว่ากว่าจะได้มาเนี่ยเขาลำบากนะ
น้ำตาตกในเลย น้ำตาตกในเลย